วันนี้ 1.9 แล้วผมมาหาเราแต่เช้าเลยครับผมนี่ แต่เช้าเลย ร้านก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะครับผม ลูกค้ามาหาเรามีอาการรถกระพือในตอนเช้านะครับผม รู้ไหมทำไมลูกค้ามาเรานะครับผมทางร้าน ถ้าเรามีปัญหา จะมีคอมจับนะครับผมใช้เป็นโปรแกรมศูนย์นะครับผม ตรวจจับนะครับผมว่ารถ เกิดจากอะไรนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่ารถเกิดจากอะไรนะครับผม ตอนนี้เราก็กำลังทำการเช็คดูนะครับผมว่ารถเกิดจากอะไรนะครับผม ตอนนี้พบว่าสูบหนึ่งหัวฉีดมีปัญหานะครับผมค่าผิดปกตินะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการถอดเอามาเช็คนะครับผม โอเคครับผม
นี่นะครับหัวฉีดที่มีปัญหานะครับ ก็คือเก็บแรงดันได้ดีอยู่นะครับแต่ว่าหางฉีดบ่ออก เหมือนจะมีการ อุดตันนะครับใส่กรองอุดตันหรือว่าจังไร ต้องลองถอดล้างก่อนนะครับ ถ้าบ่หายก็จะทำการซ่อมเลย โอเคครับผมรอชมครับหลังจากที่ถอด ล้างแล้วก็ประกอบใหม่นะครับล้างทำความสะอาด แล้วก็เปลี่ยนใส่กรองนะครับตัวนี้มันจะมีกรองหัวฉีด กับเปลี่ยนใส่กรองแล้ว นี่ครับ ยกทำงานฉีดปกตินะครับ เดี๋ยวจะเอาไปขึ้นเครื่องเทสนะครับ โอเค ขึ้นเครื่องเทสเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ล้างปรับเทสใหม่นะครับนี่หัวที่หนึ่งนะครับ ล้างปรับเทส ปรับค่าน้ำมันเซตค่าน้ำมันใหม่นะครับ เดี๋ยวเอาไปประกอบให้ลูกค้านะครับผม เราออกไปลอง ก็ทำการซ่อมหัวฉีดเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้ก็ออกมาลองรถลูกค้า หลังจากที่เราซ่อมแล้วนะครับ ในการขับขี่ปกตินะครับ ควันกับบ่ดำแล้วนะครับตอนแรกก็จะมีควันไหล ดำๆนะครับแล้วก็รถเดินหอบ เดินเหมือนเดินบ่เต็มสูบนะครับ นี่ก็ทำการแก้ไขแล้ว ตอนมาเครื่องสั่น อันนี้เซาสั่นแล้ว นิ่งปกติเลย คันนี้ซ่อมหัวฉีดไปหนึ่งหัวนะครับ ล้างปรับเทสแล้วก็ปรับ ล้างปรับเทสปรับใหม่นะครับ ปรับค่าน้ำมันใหม่ ขี่ดีเลยล่ะ โอเค เบิ่งค่าแรงดัน CRP นี่ ขึ้นปกตินิ่งเดินเรียบ ส่งงานลูกค้าได้เลยนะครับเนี่ย
ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมซ่อมหัวฉีดนะครับผม หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมซ่อมหัวฉีดหรือหัวฉีดมีปัญหาก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้นะครับผมร้านนัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีนะครับผม ตอนนี้ขอบคุณครับผม
นะครับ สำหรับ 1.9 นะครับคันที่ล้างเทสหัวฉีดไปนะครับ ลูกค้าเพิ่น บ่อยากลองนะครับ เพราะว่า เราฟ้าวเราด่วนว่าซั่น แต่ว่าช่างก็ออกไปลองแล้วครับ ก็จบด้วยดีนะครับ ล้างปรับเทสหัวฉีดนะครับ ก็คือรถ หัวฉีดมีปัญหา รถสั่นเดินบ่นิ่งนะครับ ได้แก้ไขให้เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจอยากมาซ่อมหัวฉีดนะครับ หรือว่าอยากมา สอบถามเรื่อง ต่างๆนะครับ อย่างเช่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจังซี่ก็ทางร้านก็มีประจำนะครับสำหรับงานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง สามารถติดต่อได้นะครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีวรินทร์ครับผม หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรครับ 0952322655 นะครับ ขอบคุณครับผม